สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ GIT ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน และภาคีเครือข่ายในถนนสายอัญมณีและเครื่องประดับ พื้นที่บางรัก สัมพันธวงศ์และพระนคร แถลงข่าวเปิดตัวเทศกาล Bangkok Jewelry Week by GIT พัฒนาต่อยอดเครื่องประดับเพื่อการท่องเที่ยวชุมชนเก่าแก่เชิงสร้างสรรค์บนถนนสายอัญมณีและเครื่องประดับในกรุงเทพมหานคร ภายใต้แนวคิดปลุกยักษ์ พร้อมจัดงานเสวนาปลุกยักษ์ โดยเชิญยักษ์ใหญ่ในวงการอัญมณีและเครื่องประดับ มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์และแนวทางความร่วมมือในการผลักดันและสร้างความคึกคักให้แก่ถนนสายอัญมณีและเครื่องประดับ พร้อมประกาศความพร้อมเตรียมจัดงาน Bangkok Jewelry Week 2024 ระหว่างวันที่ 19-25 ตุลาคม 2567 เทศกาลท่องเที่ยวที่แสดงอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่อันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่โดดเด่น และกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ พร้อมเลือกซื้อสินค้าอัญมณีทองคำ รวมถึงเครื่องประดับที่ผ่านการรับรองจาก GIT ทั้งนี้การจัดงาน GIT หวังว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และส่งเสริมสินค้าของที่ระลึกอัญมณีและเครื่องประดับ ผลักดันให้ย่านชุมชนเก่าแก่ ศูนย์กลางธุรกิจที่สำคัญทางเศรษฐกิจของกรุงเทพมีความมั่นคงเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป